สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้อมสุพรรณ Channel วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทานผลไม้ นี่ มันชื่ออะไรเราก็จำไม่ได้แล้ว ตอนซื้อก็ไม่ได้ถามแม่ค้า แม่ค้าบอกเหมาเลย เหมาป้าเหมาเปล่าน้อง โอ้ได้ค่ะพี่ ของเซลล์น้องชอบค่ะ เหมาจัดไป จัดไปเห็นลูกมันแบบ สวยฉ่ำมาก มา มาทานกัน อย่าบอกนะว่าที่แซ่บกับผลไม้ก็คือพริกเกลือ นี่ จะจิ้มติดไหมเนี่ย มา อืม รสชาติมันฉ่ำมาก ฉ่ำ ฉ่ำแบบเหนียวเหนียว ไม่ได้ฉ่ำแบบกรอบเหมือนแอปเปิ้ล ฉ่ำแบบเหนียว แล้วก็ไม่ได้หวาน แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก อืม ฟินมาก ฟินสุด นอกจากอ้วนแล้วกูยังกินเก่ง <laughs> มันหอมมาก รสชาติใช้ได้ เคยกินมายังไหม เคยกินมาครั้งเดียวอ่ะ แต่ก็ไม่ได้จำชื่อว่ามันชื่ออะไร อืม เขาบอกว่ามันแซ่บมาก อื้อหือ ฉ่ำ ฉ่ำมาก ไม่จี๊ดจนเกินไป บรู กินโชว์ กินโชว์เหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้ ช่วยติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องอ้อมสุพรรณ Channel นะคะ ติดตามด้วยนะคะ โอเค